อย่างเงี้ยอาจารย์อีทพาภัยใจให้พาภัยให้คุณต้องออกมาอย่างนี้ถ้าไม่ออกมาอย่างนี้อาจารย์อีทฝังอีกเที่ยวเดียวหมดตัวแน่นอนเบียร์เลย
ไม่รู้ว่าไอ้เบียร์จากสระบุรีของที่นี่ทำได้ไหมเต๋อเพชรดาราจากนวนครผู้สอนในไทยวันจะมีทำในพิกัดอันที่ในเมื่อต่างคนต่างใจต่างคนต่างต่างคนต่างต่างผายแบบนี้บอกว่าอาจารย์นี้ว่าอภัยให้พอออกมา100 เมตรสู้กันมาก่อนมาสู้ได้ไม่ได้ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งจ้า
ว่าแล้วเอาละไว้ไม่แน่จะแล้วครับในเมื่อมันจะกอดคอกันมาอยู่มันจะกอดคอกันมาอยู่ต่างคนต่างโดนกันมาเพชรดารากับแม่เหลืองทองครับเพชรดารากับเรื่องทองเริ่มตีจะเป็นเริ่มตีจะเป็นเริ่มคอไว้เริ่มสู้กันยกที่สองแล้ว
เอาละครับประมาณ100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายบอกว่าสบายสบายครับเพชรดาราอยู่ร่องน้ำแดงเพชรดาราก็หิวเสียเบียร์จากสระบุรีบอกว่าต้องกลับไปทำสีต้องกลับไปทำอูสีอย่างแน่นอนก็คือแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองไม่เกิดเป็นไปได้แล้วเพชรดาราก็หิวแม่เหลืองทองเข้า
เสือ
ใช่
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงเพชรดาราเป็นเรือชนะเพชรดาราเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
คู่ต่อไป
รอดไปเที่ยวนี้
สิงห์รังสิตกับเจ้าแม่ประดูเงิน พรพระแก้วกับรุ่งสุริยาครับ
แต่ไล่แฝงเดี๋ยวต่างคนต่างพายอย่างที่เราแว่บอกเอาไว้ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครไว้ฟังกันตัวนี้ร่องน้ำแดงสิงห์รังสิตของท่านนายกโบลิ่งอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งรถเสียเกตร่องน้ำแดงร่องน้ำเงินเจ้าแม่มาดูเงินด้วยนะสิ่งที่ไม่พายต่างคนต่างบนต่างคนต่างวิ่งเจ้าแม่มาดูเงินก็ไม่ธรรมดาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงกับสิงห์รังสิตนั้นฝีพายชะกาชะกันชะกาชะกันจะมองตามสายตาเจ้าแม่มาดูเงินไล่ขยี้ไล่ขยี้มองตามสายตาเจ้าแม่มาดูเงินลำลับมาเล็กน้อยจะหนีรอดปลอดภัยไหมสิงห์รังสิตนายกโบลิ่งวิ่งเลย
ว้า
แล้วคู่นี้เอาเลยฉีกความมันหัวใจใหญ่กันตัดกับร่องน้ำแดงเรือดีเรือดีสายเอสีที่ไปสิงห์รังสิตอยู่ว่าเจ้าจริงเจ้าที่เจ้าจริงเจ้าที่เจอกับใครไม่เจอเจอกับเจ้าแม่มาดูกันเจ้าแม่มาดูกันของเรือของเรือต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์รังสิตก่อนแล้วก่อนแล้วมาดูดีแล้วมาดูดีแล้ว
เอาเลยเว้ยรอบพุ่งสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างสิงห์รังสิตกับเจ้าแม่มาดูเงินมาดูเงินในร่องน้ำมาดูเงินรับแสงมาดูเงินรับแสงมาดูเงินดีมาดูเงินมาดูเงินดีดีดี
เข้า เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ประดูเงินเป็นเรือชนะเจ้าแม่ประดูเงินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
พอต้องหายตายไปข้างหนึ่งร่องน้ำแดงไม่มีใครยอมใครทหารโบราณตะแววเคยบอกว่าสู้ไม่กลัวกลัวตายเป็นตายเอาละไว้ร่องน้ำแดงเผาพระแก้ววัดน้องศักดิ์ศรีใส่เสื้อเหลืองแขนน้ำเงินผายบนผายเบียดมาไม่รู้ว่าเผาพระแก้วมีหมาบ้าคนอยู่หรือเปล่าเจอร่องน้ำเงินเรือรุ่งสุริยะรุ่งสุริยะไล่บนไล่เบียดเอาไว้เรือหนองคายตัวกันหนองคายตัวพาไล่บี้ไล่บี้เอาไว้ทีมงานเผาพระแก้วจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในตอนนี้รุ่งสุริยะทำไม่ปล่อยผายขยี้ไปเสมอแล้วจ้า
ว้าวแล้วเอาแล้วครับผ่านไปแล้วครับ200 เมตรผู้ไปไม่โกหกครับสนามนี้สนามหน้าสวนแก้วตรงมา500 เมตร500 เมตรล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงขอไปเอ่ยขอพระแก้วเถิดเรือดีเรือดีเรือโกนวันเรือโกนวันหนองไก่เรือโกนวันหนองไก่ลูกสี่น้ำติดตั้งทีมงานบอกว่าจะไปแดงน้ำแดงหรือไม่ได้
เอาเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าต่างคนต่างขอต่างคนต่างมาต่างคนต่างกันมาพระแก้วพระแก้วสุริยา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 พระแก้ว
ลิเกมา
เอาให้ตลอดทำงานได้หน่อย
เริ่มปวดสะดือแล้วปวดสะดือปวดสะดือหน่อย
พระแก้วพายแก้ว แต่จะเข้าเส้นใดแล้วไม่มี
โอ้ยโอ้ยปวดสะดือ
เจอ รุ่งสุริยา เรือดี
โอ้
500 เมตรเที่ยวนี้พายมา
ภายในน้ำจะฝุ่นตลบ
ต่างคนต่างฟัด หวังที่จะขึ้นหน้า
ไม่เอาฝุ่น
และใครเล่าเที่ยวนี้นะมีชัย ต่างคนต่างพายโถกันอย่างนี้ ยกนิ้วให้เลยนี่พี่น้อง เรือดีพายดี ฟัดกันเป็นกองเห็นไหมเล่าพี่น้องทั้งหลาย
น้ำแตกซ่าเลย
เห็นไหมเล่าพี่น้องทั้งหลาย
รุ่งสุริยาเป็นเรือชนะรุ่งสุริยาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ต่อไปจะเป็นฉัตรชัยพายกับสิงห์ปทุมครับ และจะเป็นพายระหว่าง พญาชาละวันกับศรีสตึกให้นำเรือขึ้นจุดปล่อยและเข้าเทียบขึ้นเลยครับ ตอนนี้ไม่มีเวลาให้กับผู้ช้าแล้ว แล้วมีระเบียบธนาโชคชัยธนาโชคชัยวัดฉางปทุมธานีสิงห์ปทุมพายออกมาก็กระโจนหิ้วมาคอนรับเรือ
ขวาไม่หา ไม่ทำอะไรครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงชัดชัยชัดชัยบอกว่าสิงห์ปทุมมันไปไหนไม่ได้แล้วมันนึกอะไรไม่ออกว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงเจอกันไหนไม่เจอเจอไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนครสวรรค์ดูที่ว่าเรือสีฟ้าแห่มังกรพักก่อนดูมันมาเจอกับเรือดอกบัวครับเรือดอกบัวมาครับปทุมธานีปทุมธานีหิ้วแล้วหิ้วแล้วทนายโชคชัยหาแก้วหัวขวาแต่ยังเรือนำแล้ว
แบบนี้ก็ถือว่าสบายใจในนามของสิงห์ปทุมครับต้องการน้ำเงินครับ100 เมตรสุดท้ายครับชัดชัยไม่สามารถที่จะขยับที่ขยับขยื่นหรือว่าอะไรตีเสมอได้นะครับเพราะระยะนี้ไล่ไม่ทันแน่นอนครับเพราะว่าระยะมันสั้นระยะมันสั้นแบบนี้สิงห์ปทุมก็ค่อยยกไปพายพาเรือหนีเข้า
กรรมการตัดสินให้ล่องน้ำน้ำเงินครับชนะครับล่องน้ำน้ำเงินสิงห์ปทุมเป็นฝ่ายชนะครับ
คู่ที่70ครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรือยาวยาวใหญ่ที่สุดในวันนี้สายเอ
ล่องน้ำแดงพญา